สวัสดีครับพบกับร้าน CNPTractor ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม Kubota เค เอช ยี่สิบเจ็ด ครับ คันนี้เทียบเท่า พี ซี สามสิบ นะครับ หรือขนาด สาม ตัน อันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับผม เป็นหัวคีบ เป็นคีบเหล็กนะครับผม คีบเหล็ก เป็นหัวคีบเหล็กนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องดีเซล Kubota สามสูบนะครับ ดีเซล Kubota สามสูบนะครับ อันนี้เราเก็บงานเรียบร้อยครับผม เปลี่ยนซีลทุกกระบอกครับ แล้วก็เก็บรั่วซึมให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงทำ ชั่วโมงทำงานยังน้อยอยู่นะครับ แล้วก็แท็กจะเป็นแท็กยางนะครับผม แท็กยางนี่ก็จะอยู่ประมาณประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่สำหรับข้างนู้นก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เราพ่นกันสนิมให้รอบคันนะครับ สำหรับ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับผม ถ้าติดต่อมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมจะลดให้ ห้าพัน บาทนะครับ ก็จะเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับผม อันนี้เราจะตั้งไว้ที่ แสนหกห้า ครับ